ครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ย อีหยังก่อนนี่คือดีใจแท้
อิหยังก่อน อิหยังก่อนแม่
แม่สมพงษ์อยู่บ่
ขอบคุณเป็นผู้ใด
แม่สมพงษ์
แม่สมพงษ์ด้วยนะคะ เพชรโบยท่านแม่บักหลา นี่แหละเพื่อจะว่าบุญหลาย
ค่ะแม่นเอ่ยชื่อผิดก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณความรักความแพงจากแม่ๆ เด้อ พ่อดีใจบ่
ดีใจอยู่
เบิ่งในขนาดทุกกว่าก็สิว่าย่องเจ้าของ โอ้ย ดีใจเด้
ความฮักความ
ความฮักความแพง
ที่บักหลาเคยเว้าไว้กับอันเฮ็ดบุญนำกัน
อันนี้คือจังได๋ครับแม่ อันนี้ คือเอามาให้
แม่เพิ่นเฮ็ดด้วยตัวเองได้น่ะ
งามอีหลี แม่เพิ่นเอามาให้แห่หรือเปล่า ใส่ขันแห่หรือเปล่า หรือว่าเอามาวาน
เอามาวาน
วานบ่เพิ่นว่า วานอ้อมเฮือนแม่นบ่ โอ้ย งามดี บ่อยากวานเลย งามอีหลี กว่าแม่เราสินั่งเฮ็ดแล้วก็เสร็จแล้วก็สิเป็นเฮ็ด
ฝีมือเราล้วนๆ ว่าซั่น
อยู่สิแพ็คบ่ได้สิ
โอ้ย งามดี เอา ผู้ใดแม่ๆ ท่านใดมาก็จังสิได้ที่นี่เด้อ เอาไป
งานบวชบักหลาก็แบบนี้แหละเนาะ
การบวชคุณแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดอีกอยู่
เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
คิดว่า
คิดว่า
ตั้งแต่แม่เราสิเริ่มเฮ็ดไว้แล้ว แสดงว่าคุณแม่เราเฮ็ด เริ่มไปเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่อันนี้แล้วเด้นี่
คุณแม่ว่า โอ้ คันแม่นใกล้เฮือนน่ะแม่ก็สิให้ไปเอาหมอนเอาอีหยังว่าซั่น แม่เตรียมไว้
เอา อันแม่บ่ได้เชิญเพิ่นมานำบ่
เชิญ แม่เชิญเพิ่นอยู่ เพิ่นก็เลยว่า ย่างรถมาแม่ก็เลยเว้า โอ้ย คันบ่นั่นก็ให้อาแคทแล่นมาเอาก็ได้ แม่ก็เลย
นั่นแล้ว บ่ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้บ่แม่เอ้ย
เอา
เอาเบอร์ไว้แล้ว บ่ได้ยาก
กับอาแคทอันนี้ เพราะว่าเพิ่นติดต่อทางอาแคท
งามอีหลี เบิ่งให้ดอกบัว โอ้ย ป๊าด แม่เราก็ โอ้ย บ่ได้เคยเห็นงามปานนี้จักเทื่อ คือแนวมักแท้นั่น ลอตเตอรี่ก็มีตัวนี้ โอ้ย ให้ร่ำรวยเงินทองเด้อ อีแม่เด้อ ขอบคุณที่ทำแค่บักหลา อันนี้จักฟุตนี่แม่นี่
แม่ก็บ่ฮู้ แม่เอฟซีล่ะเอามาให้บักหลานี่ จักชื่อหยังแม่ก็บ่จื่อ ต้องบักหลาจื่อ อันนั้นเป็นผ้าห่มกับอันผ้าปูเตียงบ่น่ะ
โอ้ น่าจะเป็นแม่อันนั้น ตั้งใจสีเขียวหรือเปล่า ไม่จะดูแล้ว เออ แสดงว่าเราจะได้ซื้อที่ห้องนั้น อันนี้เอาไว้ห้องนี้ มันก็จะฟุต มันจะบ่ได้จื่อนะ อีหยังนี่ผ้า 6 ฟุตแม่นบ่นี่ผ้า 6 แม่นบ่ แม่นฟุตบ่ 6 คูณ 80 60 คูณ 80 เอาบ่แม่นตัวนี้
มันก็สิ 6 ฟุตอยู่นะ
ซื้อเอา คือซื้ออัน
ฟรุ้งฟริ้ง
ลูกหลานหมดร้านอันน้อยมีไซส์เดียวนี่แม่ก็เลยเอามาเลย แม่ได้อันใหญ่
เพิ่นให้มาตั้งตรงใดก่อนนี่นะ
เอาหาขึ้น เอาแค่มันครบนี่นะ ขึ้นเฮือนหาให้มันครบซื่อๆ นี่ของใช้
เริ่มครบแล้ว
ของใช้นี่ เฮาสิขึ้นเฮือน
โอ้ ของใช้ ไม้ฟอยนี่ก็แม่นบ่ เรื่องของตั้งซื่อ
เอามาไว้ปัด ขึ้นเฮือนขึ้นซานนี่นะ ทั้งปัดทั้งกวาดทั้งหยัง อันนี้ก็ผ้าห่มแม่เพิ่นคือกันเด้อนี่เด้อ
โอ้ย ขอบคุณคุณแม่นะครับ แม่อีหยังไอ้แคท
แม่หญิง
เอา
เอาแม่หญิงบ่ คือว่าสมควรอันใด
สมพงษ์
เอิ้นหยังก่อน
เพิ่นมีอันนี้เพิ่นว่าเอิ้นแม่หญิงก็ได้
เพิ่นแปลสมพงษ์แม่หญิงบ่
อันสมควรน่ะแม่นอยู่บ่
คนเดียวกัน
เออ
ขอบคุณคุณแม่หญิงนะครับ
สมพงษ์
สมอีหยังนี่แหละ ตัวเบิ่งในคลิป แต่ว่าแม่บอกว่าแม่หญิง
เอาก็เลยแม่หญิงคือแม่หญิงได้ยากกับบ่
ง่ายๆ แม่หญิง
ขอบคุณแม่หญิงนะครับ
แม่เฮ็ดเองนี่นี่ เฮ็ดเองเบิดเลย
นั่นแหละ คุณแม่ได้เฮ็ดตั้งแต่จักเดือนเลย
จัก
โอ้ย สวยสิได้ละ
แม่อันสิเอาหมอนเอาอีหยังให้หลายอย่างอยู่ แต่ย่านเฮาฟ้าวเฮาหยัง แม่ก็เลย
ที่ตลาดติ แล้วฮู้ว่าสิไปตลาด
บ่แม่น แม่ไปวัดมา แม่ก็เลยมาย่างตลาด ก็ไปเหมาะเจาะเจอนะไอ้แคทพอดี
อีหยัง
โอ้ อันนี้ตั้งแต่นู้นต้องขอขอบคุณแม่ไก่เยอรมัน นี่ เห็นบ่ได้ขึ้นเฮือนใหม่ลูกชายแล้ว
ว่าเอามาไว้ให้โฮม แต่ว่าแม่เจาะจงไว้ขึ้นเฮือน อันขอบคุณแม่ไก่นะลูก หกผืน
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ
หกผืนแม่ไก่เอามาให้
แม่น ตั้งแต่พุ้นแม่ไก่สั่งมาของแม่ไก่หมดเลยนะนี่
แรก
เออ เอามาแล้วจะไปโฮมอยู่สีชมพูนี่
ตั้งแต่ที่
คุณย่าอัน
แม่ไก่
เฮาก็บ่ค่อยได้แกะเนาะ
กับแม่อีหยังบ่ผู้หนึ่งหั่น แม่ก็จื่อบ่ได้ ต้องอาผู้ ต้องถามอาผู้อีกแม่หนึ่งหั่น แต่อันคนแรกคือแม่ไก่ส่งมาให้ กับแม่มีแม่ที่สอง คนที่สองจักชื่อหยัง ผู้ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อค่ะ ลืมชื่อมันก็หึงแล้วเนาะ ย่าก็จื่อบ่ได้
ลูกอมกับเงิน คิดว่า
ครบแล้วบ่เหลือแต่ผลไม้มากมาย
อันนี้เพราะว่ามันบ่มีที่เก็บก็เลยพากันเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เอา มันบ่มีที่เก็บอยู่
แม่น
เอาไปเก็บไว้ในห้องหลัง
บ่แม่น ความหมายคือแม่เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่า เอาเฮือนบ่ทันขึ้น คือเอาของเอาอันนี้ขึ้นมาอีหยังซี้นะ อันนี้ คือเฮาก็เอาแบบง่ายๆ สะดวกเฮา
ที่จริงอัน
เฮาก็
น้ำมือจะใส่แม่คนไปเอาลงไปข้างใต้เลยเด้อ
อันใดล่ะ
อันซุปเปอร์โฮมอันนั้น
เออ แม่สิเก็บลงไปแล้วนะ
เราต้องเริ่มเก็บแล้ว
แม่เอามาปูโซฟาเนาะ
ไอ้เอาอันนี้
อันนั้นคือผ้าปกโซฟา
นี่ก็ต้องเริ่มทำความสะอาดแล้ว โซฟามีฝุ่นแหละ ต้องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วบัดนี้
จ้า
แล้วก็ในห้องอีปาไม่เป็นฝุ่นอยู่ เพราะยากเย็น
จ้า
เขาก็บ่ทันได้ แต่ว่าก็มีเด็กๆ ทำ แต่ว่ามันก็ต้องมีอันนั้น
มันเฮ็ดตลอดนั่นล่ะ ความสะอาดน่ะ แต่ว่ามันก็เฮือนใหม่ มันสิสะอาดไปตลอดมันก็บ่ได้ โอ้ มันสิสะอาดทีเดียวมันบ่ได้ มันต้องเฮ็ดไปตลอด
มันยังไม่มีคนอยู่เด้ บัดทีนี้มันช่วงหน้าหนาวแล้วลมแล้วหยังมันเข้า
มีอันซุ้มดอกไม้อันนี้
แม่สิเก็บ แม่สิเก็บ เก็บไป
เพราะว่าขี้ลายเลยผสมกันนะ
กะอย่าแม่ดอก แม่เก็บไว้ กะอย่าแม่ดอก
ลาไปไว้อยู่ข้างใต้
เออ คันตรวจตาหาแนวความผิดมันก็ผิดหมดแหละเนาะ คันกวาดตาหาความดีมันก็ดีหมดคือกันนั่นล่ะ
ดูไปทางใต้ก่อน
เออ มันมีหม่องเก็บ เด็กน้อยมันดื้อก็เลยเก็บขึ้นมา เด็กน้อยเข้าไปเล่นมันดื้อหลาย
เอาหัวคือล็อกไว้
เอาล็อกอยู่ไสเด้อ น้องปาล์ม ไปจัดการเก็บตอนนี้อยู่นี่แหละ เอามาแม่ มากันคนกะลังนี่ลงไปจะมาไกลปล่อย นั่นลูกกะลัง คนลงไปไว้ก็ไม่ถูกละ
เสื้อนี่ อันนี้เจ้าสั่งไว้แม่นบ่นี่
มันยังบ่สั่ง อันนี้คือเหลือ สั่งก็คือไปส่งเนี่ย เพิ่งมา คนไปส่งเพิ่งมา แต่ว่าเสื้อเบอร์ S กับเบอร์ M อะ ไซส์เดียวกันเลยจ้ะ แต่ว่าเบอร์ L เนี่ยจะหมดแล้วนะ แต่เบอร์ S กับเบอร์ M นี่ ไซส์นี่สิอยู่ประมาณแค่ใส่พอดี
แค่ไลฟ์สด ไลฟ์สดเลยนี่
เอาอัดคลิปไว้สิแม่กับอันนี้
ว่าแม่ๆ เป็นทางนี้
คันบ่ทางบักหลาไลฟ์สดกะ คันแม่ๆ ท่านใดอยากได้ก็คือทักหาไอ้แคทโดยตรง หรือว่าทักหาบ้านฮักน้องมานะ สองช่องทางนี่ เพราะว่าจะตอบอย่างรวดเร็ว คันแม่นแม่ๆ พ่อๆ พี่ๆ ท่านใดอยากได้
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อครับ เด้อ
อันนี้สิอยู่ประมาณโตน้องมานะ ไซส์ S กับไซส์ M แต่ไซส์ L นั่นจะเบิดแล้วเด้อ ไซส์ L นั้นน่าจะเหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดโตได้อยู่บ่ ตะอิง เอาซั่นละพี่น้อง จะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำคลิปหน้า พ้อกันใหม่จ้า
บ๊ายบาย